วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับบอร์ดเกมสุดแหวกแนวที่สนุกและท้าทายอย่าง Cheating Moth หรือแมลงเม่าจอมโกง เป็นเกมที่ไม่เหมือนใคร เพราะในเกมนี้คุณสามารถโกงได้ ใช่แล้ว การโกงคือส่วนหนึ่งของเกมนี้ แต่จะต้องทำให้เนียนที่สุดเพื่อให้คุณเป็นคนแรกที่ทิ้งการ์ดในมือจนหมด ก่อนจะมาสอนวิธีการเล่นเกมนี้ พวกเราเกมกระดาน อดหลับอดนอนแก้บทปรับปรุงคุณภาพวิดีโอ เพื่อให้วิดีโอออกมาดีที่สุด และหากว่าคลิปเรามีประโยชน์ สามารถช่วยค่ากาแฟพวกเราได้ ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks กดเลย กดจิ งั้นเรามาดูกันเลยว่าในกล่องมีอะไรบ้าง และการ์ดแต่ละใบทำอะไรได้บ้าง ในกล่องประกอบด้วยคู่มือ 1 เล่ม การ์ดตัวเลข 43 ใบ การ์ด action 20 ใบ การ์ด Cheating Moth 8 ใบ การ์ดการ์ด bug 1 ใบ ต่อมาเรามาดูการ์ดแต่ละใบทำอะไรได้บ้าง การ์ดตัวเลขใช้เพื่อทิ้งลงกองทิ้งในลำดับที่ถูกต้อง โดยจะต้องทิ้งการ์ดเลขที่สูงกว่า หรือต่ำกว่าการ์ดใบบนสุดในกองทิ้ง ยกตัวอย่างเช่น หากการ์ดใบบนสุดในกองทิ้งเป็นเลข 3 เพื่อนๆสามารถทิ้งการ์ดที่มีค่า 2 หรือ 4 ได้ หากการ์ดใบบนสุดเป็น 5 เพื่อนๆสามารถทิ้งการ์ดที่มีค่า 4 หรือ 1 ได้ แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับการ์ดเลข 1 และ 5 ซึ่งสามารถทิ้งการ์ดเลขเดียวกันได้ ยกตัวอย่างเช่น หากกองทิ้งการ์ดมีเลข 1 เพื่อนๆสามารถทิ้งการ์ดเลข 1 อีกใบทับลงไปได้ หรือถ้าเป็นการ์ดเลข 5 ก็สามารถทิ้งการ์ดเลข 5 ทับลงมาได้เช่นกัน การ์ด Cheating Moth การ์ดนี้จะมีความพิเศษ เพราะเพื่อนๆ จะห้ามทิ้งลงกองทิ้งปกติ ต้องทำให้มันหายไปจากมือด้วยวิธีการโกงเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ซ่อนไพ่ใต้โต๊ะ หรือแอบทิ้งลงข้างล่าง การ์ดการ์ด bug การ์ดนี้จะให้ผู้เล่น1คนทำหน้าที่เป็นผู้คอยจับโกง ถ้าเพื่อนๆถือการ์ดใบนี้ เพื่อนๆต้องสังเกตทุกคน ถ้าเห็นใครโกง เพื่อนๆจะสามารถตะโกนว่าจับได้แล้ว เพื่อแสดงให้รู้ว่าจับคนโกงได้แล้ว การ์ด action การ์ดนี้จะมีความสามารถเฉพาะตัว ดังนี้ การ์ด spider เมื่อเพื่อนๆเล่นการ์ดใบนี้ เพื่อนๆสามารถบังคับให้ผู้เล่นคนอื่น รับการ์ด1ใบจากมือของเพื่อนๆ ยกเว้นการ์ด Cheating Moth นะ การ์ด Mosquito เมื่อเพื่อนๆเล่นการ์ดใบนี้ ทุกคนต้องรีบตบลงบนการ์ด และหากใครตบการ์ดช้าที่สุด จะได้รับการ์ดจากผู้เล่นทุกคนคนละ1ใบ แต่ห้ามให้การ์ด Cheating Moth นะ การ์ด Cockroach เมื่อเพื่อนๆเล่นการ์ดใบนี้ ผู้เล่นทุกคนต้องแย่งกันทิ้งการ์ดที่มีหมายเลขเดียวกันกับเลขบนการ์ดแมลงสาบ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าการ์ดแมลงสาบที่ทิ้งมีเลข 3 ทุกคนต้องรีบกันแย่งทิ้งการ์ดหมายเลข 3 โดยจะเป็นการ์ดอะไรก็ได้ที่มีเลข 3 ยกเว้นการ์ด Cheating Moth และใครที่สามารถทิ้งการ์ดได้เร็วที่สุด ก็จะสามารถทิ้งการ์ดใบนั้นลงกองได้ ส่วนผู้ที่ไม่มีการ์ดเลขเดียวกัน หรือทิ้งช้า ก็จะต้องเก็บการ์ดขึ้นมือเหมือนเดิม การ์ด Ant เมื่อเพื่อนๆเล่นการ์ดใบนี้ ทุกคนต้องจั่วการ์ดเพิ่มคนละ1ใบ ยกเว้นผู้เล่นที่เล่นการ์ดใบนี้ เรามาดูวิธีการเล่นกัน ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับการ์ดคนละ 8 ใบ และผู้เล่น 1 คนเป็นการ์ดบัคโดยเอาการ์ดการ์ดบัคไปไว้หน้าผู้เล่นคนนั้น แต่หากตกลงกันไม่ได้ ให้ผู้เล่นที่อายุเยอะที่สุดเป็นการ์ดบัคและเป็นผู้เล่นคนแรก เมื่อเริ่มรอบการเล่น ให้ผู้เล่นทุกคนจะต้องถือการ์ดไว้เหนือโต๊ะ เมื่อถึงตาของเพื่อนๆ จะต้องทิ้งการ์ดที่มีตัวเลขสูงกว่า หรือต่ำกว่าการ์ดใบบนสุดของกองทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นการ์ด number หรือการ์ด action ยกตัวอย่างเช่น ถ้าการ์ดใบบนสุดเป็นเลข 3 เพื่อนๆสามารถทิ้งเลข 2 หรือ 4 ได้ แต่จุดเด่นของเกมนี้คือการโกง เพื่อนๆสามารถทำให้การ์ดในมือหายไป ยกตัวอย่างเช่น ซ่อนไพ่ไว้ใต้โต๊ะ หรือทิ้งลงบนพื้น แต่ต้องระวังอย่าให้ผู้ที่ถือการ์ดการ์ดบัคจับได้ ถ้าโดนจับได้ เพื่อนๆต้องนำการ์ดที่พยายามโกงกลับขึ้นมือ และต้องเป็นการ์ดบัคแทนทันที การโกงจะมีกฎสำคัญในการโกงดังนี้ ห้ามทำการ์ดสุดท้ายในมือหายไป ห้ามโกงมากกว่า1ใบต่อครั้ง ห้ามโกงในขณะที่มีการโต้แย้งหรือกล่าวหาว่ามีการโกงเกิดขึ้น เกมจะจบลงเมื่อผู้เล่นคนใดคนหนึ่งทิ้งการ์ดหมดมือ จากนั้นจะมีการนับคะแนนโดยมีรายละเอียดดังนี้ การ์ดตัวเลขจะติดลบ 1 คะแนน การ์ด action ติดลบ 5 คะแนน และการ์ด Cheating Moth ติดลบ 10 คะแนน ผู้ที่มีคะแนนติดลบน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะ และนี่คือเกม Cheating Moth หรือแมลงเม่าจอมโกง เกมที่เพื่อนๆสามารถสนุกไปกับการโกงอย่างถูกต้องตามกฎ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมที่ทั้งท้าทาย และสร้างเสียงหัวเราะ อย่าลืมลองเกมนี้ครับ รับรองสนุกแน่นอน หากการอธิบายของเราผิดพลาดประการใด คอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลย ส่วนเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร แล้วเจอกัน